สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ค่ะ ยามาถึงแล้วนะคะ โอ้น้องวาเลนไทน์ได้กินแล้ว ให้คุณแม่ด้วย คนละหอบสองหอบ วาเลนไทน์ไม่ถอยไปที่ร่มเลยลูก เออ ถอยไปกินที่ร่มอ่ะ กับแม่ ยืนตากแดด อร่อยไหมครับ อร่อยไหม นี่ ได้หญ้ามาให้กินอร่อยมากเลย ของชอบเลยใช่ไหม ทำหน้าทำตาฟินมากเลย อร่อยใช่ไหมลูก อ้าวคุณแม่ คุณแม่หอบหนี <laughs> คุณแม่หอบหนีคุณลูก จะหอบหนีไปไหนคุณแม่ ฮะ ให้ลูกชายกินด้วย มีอยู่เต็มรถนุ่นน่ะ ดูลูกชายก็กินอย่างแซ่บเลย กินอย่างแซ่บเลยนะครับ คุณแม่เล่นกลแน่เลยเนี่ย ขี้กระจุยกระจายหมดเลย นะคุณแม่ วันนี้มันลมแรงก็เลยเล่นกลซะเลยใช่ไหม ยังไม่ได้เก็บกวาดที่นอนให้นะคะ เพราะว่าพากันไปตัดหญ้าแต่เช้า ก็เลยยังไม่ได้ทำความสะอาดที่หลับที่นอนให้สองแม่ลูกเลยนะคะ เดี๋ยว กินข้าวกันเสร็จก่อนนะคะ ถึงจะ เก็บกวาดทำความสะอาดให้นะคะ เพราะว่ามาถึงยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จถึงจะเอาหญ้าลงจากรถนะ หญ้าก็ยังไม่ได้ลงจากรถนะคะ เราคงจะเอาไว้ในร่มตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่า จะได้ไม่โดนแดด เดี๋ยวมันเหี่ยวค่ะ นี่นะคะ หญ้าของเราเต็มคันรถมาเลยพร้อมเสิร์ฟ สองแม่ลูกก็กินแบบ สบายอกสบายใจ เล่นกลเล่นขี้ กระจุยกระจายหมดเลยคุณแม่ สภาพคุณแม่นะคะไม่ใช่คุณลูกนะคะ คุณแม่นะเล่นกระจุยกระจายหมดเลยอะดูสิคะหลักฐาน ยังไม่ได้เก็บกวาดให้นะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน โอ้โหหลักฐานคุณแม่เตะขี้ตัวเองกระจุยกระจายหมดเลยเนาะคุณแม่เนาะ มันเป็นยังไงอะคุณแม่ มันหาวบ่หาวคึกคะนองบ่นี่ดูหลักฐานค่ะ เตะขี้ตัวเองกระจุยกระจายหมดดูสิคะ มีกองสับปะรดของเรานะคะ สั่งมา สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ ก็จะได้กินอ่าสลับกันกับ หญ้าเนเปียนะคะ สั่งมาจากพัทยานะคะสับปะรดมาจากพัทยา กินสลับกันบ้างนะกินแต่สับปะรดก็อย่างเงี้ยค่ะดูค่ะแม่แม่ <laughs> อันไหนที่ไม่กิน โยนทิ้งดูดูค่ะหลักฐาน โอ้ คุณลูกและคุณแม่นี่เลือกได้จริงๆ เลือกได้จริงๆนะ สับปะรดต้นไหนไม่ชอบนะโยนทิ้งเลยเหรอ อ่ะคุณแม่คุณแม่ดาวรุ่งหนูโยนทิ้งเลยเหรอ ลมเย็นสบายนะคะวันนี้ สงสัยจะคึกคะนอง สงสัยพ่อพลหิวข้าวนะคะ หิวข้าวค่ะ หาข้าวมากินแล้วนะคะสงสัยหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่เฮียอ่อนๆนี่แซ่บบ่ กินแต่ใบนะต้นไม่กินนะ นะคุณแม่ กินเลย อร่อยไปเลย โอ้โห คุณพ่อพลของเรา หิวเข่าจ้า หิวเข่า <laughs> หิวข้าวค่ะ ดูค่ะ แวะซื้ออะไร ต้มมา
ครับกินข้าวน้ำกันครับ
อ้าว เปิดเปิดเลยค่ะ
มาเลยจ้ะ
มีอะไรบ้าง
มีต้มครับผม
ต้มงัวนะ โอ้โห ดูค่ะ
ต้มไก่ก็ได้หรอไก่ปลา
แวะซื้อต้ม อยู่สี่แยกบ้านท่าเรือมานะคะ อันนี้ก็คือ ก้อย โอ้ ก้อยเลือดตัวนี้ นี่แซ่บเลยค่ะ กลับมาไม่ต้องทำกับข้าวค่ะ เพราะว่าเหนื่อยกับการตัดหญ้าแล้ว
ไม่แม่นขี้ข้านครับบ่ได้เฮ็ด
สีมาเฮ็ดยามใดมันหิวเลยไหม
ขนาดไหนบ่ได้ขี้ข้าน
เนาะ
มันมันมีแรงว่า เมื่อยบ่แห้งเลยล่ะคนนะ สวยปานนี้กินข้าวสัมพระเนาะ เทนไปดิ
ข้าวเช้าก็เกือบห้าโมงค่ะ
เทนพร้อมพระเนาะ
เพนผมพระ โอ้ยมันหล่นดิพ่อพล หล่นแบง อีกถ้วยหนึ่ง เอาอีกถ้วยหนึ่งมาใส่ มันบ่ได้ดอกพ่อพลเอ้ย
ให้กินมื้ออื่น
ไม่กินมื้ออื่น
ครับ
ประหยัดเนาะ
บ่แม่นประหยัดครับ อยากกินบ่หมด
น้ำมันก็บ่ตักใส่ถุงล่ะ
กินข้าวแล้ว
เอาเทก้อยเทก้อย
ทำเด็กเสิร์ฟวะ
เทก้อยเทก้อยจะได้กิน
ใช่หรอ แนวมีแห้งมาตัดหญ้าแล้วมันมีแนวมีแห้งหรือวะ โอ้
ส่งแม่ลูกก็กินแบบ สบาย กินไปเลยลูก พ่อพลก็หิวข้าวเนาะ ต้องกินให้หมดเกลี้ยงนะครับ
อย่าสิกินเหยียบหลายเด้อผมไปตัดหญ้ามาบ่ได้เหยียบต้นหญ้าถิ่มคือหมู่เจ้าเด้อ แล้วต้นข่อยแหน่
ต้องกินให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ เหยียบทิมมาได้เด้อครับเด้อ
จะเห็นพ่อเขาจะเห็นพ่อเจ้าขอกินบ่เออแต่เจ้ากินจังซั่นก็เจ้าสิได้จังซั่นล่ะ
หนูกินอยู่พ่อพ่ออย่าจมเด้อหนูกินอยู่ <laughs> พ่อพลอย่าบ่นนะ ห้ามบ่นนะ หนูกินอยู่เนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะแม่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะน้องวาเลนไทน์ขอลาทุกๆท่านจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีค่ะ